นอนยังไม่ตื่น กินหนม กินได้ดื้อได้ อันนี้จัดผ้าไปไหนแล้วอ่ะ ฮะ
ป้านเลย
ไปไหน
ไม่ว่าผ้าพานลงอะไรนี้
อ๋อผ้าพานผ้ามันรกก็เลยต้องจัด
ตองผ้าฟอง
ต้องพับโอเค
เนี่ยใจ
แล้วทำไมเธอไม่ชอบนุ่งผ้าถุงอ่ะเธอร้อนเหรอ ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะ หรือเธอจะชอบเซ็กซี่ นั่นเธอพับหรือเธอม้วนน่ะ ม้วนไปไหนอ่ะ
นั้นไปบ้าน
ไปบ้าน
ครับ
บ้านอยู่ไหนครับ
อยู่กับ อยู่หมู่ที่6
หมู่ที่6
ครับ
ตำบลอะไรอ่ะ
ฮะ
หมู่ที่6ตำบลอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ตำบลสระแก้วไหมอ่ะ
ไม่รู้ ตักเที่ยว ของมวลอะไรอ่ะ ของ เอาแล้วนี่
เหมือนเด็กเลยชอบแก้ผ้า
ของกายแล้ว ไม่ดูที่นี่
อะไรชนม
จะไว้เขาหยิบเอานี่ใคร
บ้านป้าอยู่ไหนอ่ะนั่นใครอ่ะรู้จักไหม แล้วตัวเองอ่ะไม่รู้จักรูปตัวเองเหรอ รูปตัวเองนะ
ว่าเองป้านั่งไม่หุบไปเข้าไร
และนั่นแหละนี่รูปเติ้ลนั่นแหละ
ไอ้นี่หุบแล้วแต่
แต่จำตัวเองก็ไม่ได้นี่ตัวเองนะรูปเติ้ลนะ
หัวกาขาวนะ
เข้าเลยเหรอ93 94ปีนี้แล้ว
ออกเยี่ยม
แล้วนะยุแก่แล้วมะ แก่อย่างเศร้าอย่างเด็กก็ แก่แล้ว ดูตัวเองดิ
หัวขาวหมดแล้วนะมันก็
มีควันเลยไหมอัน
ไม่เนียน
เอาอย่างเด็กกว่ามันไม่หอกทีกว่าแกแล้วอ่ะ
นะอัน ทาง อัน อัน ไม่ ผักกินไม่มีที่เดียวส่วนร้านผมจะต้องไปแล้ว ได้ของฉันไม่มีถึงหมอกลามนะ ไม่รู้หมอ
ได้ยิ้มว่านดิยิ้มว่านกับกระจอกเลยดิ ยิ้มว่านดิมีฟันไหม
ตรงไหนอ่ะ
ไหนยิ้มดูดิ
ยิ้มเกลือยิ้ม หนึ่งแงก้าวไป ก้าวไปลูกเอ๋อยิ้มเองอ้าวไป ฉันอยู่กับใครไม่ขาวหรือฉันอยู่กัน
พูดไปเรื่อย
ไอ้นี่ของฉันที่เขาให้ว่าแค่ว่า หลาน หลานเด็กปงปัง ถึงฉันไม่เอา ถึงฉันบอกว่าฉันไม่อาบนะ
ทำไมไม่อาบน้ำอ่ะ เหม็นนั่นเหม็นเหม็นเหม็น
ไม่เอา
สวยไหมคนนี้ สวยไหมอ่ะ
สวยแฮะ
ชื่ออะไรคนนี้
ไม่ครับครับ
แล้วน้องบุญน่ะไม่รู้จักเหรอ
เอาคนนี้ถึงอันนี้คือ
แล้วเติ้ลนั่นแหละ
แล้วก็ก้มก็ว่า บางครั้งหรือว่าของขายบอกแกนะ
อันนี้ลูกเติ้ลนั่นนะ
ใส่เสื้อผ้า
สวยไหมอ่ะ
ไม่รู้ แต่อยู่บ้านแบบทุกวันเลย
อยู่กลางแดดทุกวันเลยออกถนนทุกวันน่ะชักชักจนลากแขนเขียวหมดแล้วอ่ะ ดื้อชักนี่ กินล่ะกินให้ดี คนสวย คนดื้อ คนดัน คนขี้ด่า สวยมาคนนั้น
ผมกับหน้าสวยนะ
สวยเลย
ไม่เหรอ